สวัสดีค่ะแม่กะแฟมิลี่วันนี้นะคะพ่อกับแม่นะคะพาเมกามาที่งาน Fashion Island Cubing Battle 2023 นะคะ งานจัดขึ้นที่ Fashion Island นะคะฮ3นะคะ อันนี้เป็นวันที่ 8 นะคะ ที่พ่อกับแม่พาเมกามาเนาะเป็นวันรอบคัดเลือกนะคะ ส่วนวันที่ 9 เมษายนนะคะ จะเป็นวันชิงชนะเลิศค่ะ นี่นะคะเข้ามาในงานนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศภายในฮอลล์นะคะ เดินเข้ามานะคะก็จะมาเจอกับสถานที่ลงทะเบียนนะคะแล้วก็เป็นของรูบิกสินค้าเสื้อต่างๆนะคะ ที่ทางงานเขามีมาจำหน่ายด้วยนะคะ ซึ่งแม่จะบอกก่อนเลยนะคะ ว่าครั้งนี้เมกาลงทะเบียนไม่ทันนะคะ แต่นางอยากไปดูมากเลยก็เลยพานางไปนะคะ ให้ไปชมบรรยากาศในการแข่งขันนะคะ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าแม่สัญญากับเขาแล้วนะคะ ว่าจะต้องลงทะเบียนให้ทันได้แน่นอนเลย พอเราเข้างานไปนะคะ เราก็ไปนั่งเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆในงานนะคะ นี่เลยค่ะ นางก็มีการฝึกเล่นนะคะ มีเอารูบิกไปด้วยเนาะวันนี้เป็นวันของนางจริงๆรูบิกรู้ใจค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นรอบแข่งขันคัดเลือกแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้นะคะ น้องๆก็จะเข้ามาแข่งขันกันค่ะ นี่เลยน้องๆมีความตั้งใจมากเลยนะคะ แม่ยกนิ้วให้เลย สุดท้ายแล้วนะคะเมกะก็ได้ถ่ายรูปกับพี่ทามี่แล้วก็พี่มิกด้วยนะคะ นี่เลยก็เป็นรูปแม่แล้วก็เป็นรูปเมกะนะคะที่ถ่ายกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ